นี่คือหนอนนะคะ ทีนี้เจอเห็ดอันนี้นะคะเพื่อนไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ ดูนะคะ ใครรู้บ้างเห็ดอะไรเต็มไปหมดเลยเป็นกลุ่มนะคะ ดูสิ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ไม่กล้าจับเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไร ก็มาเจออีเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือถุงเอ่อ ถุงเอ่อ แบตเตอรี่เยนิดนะคะเพื่อนๆดูนะคะจะให้เยนิดจะให้ดู เก็บไม่หมดนะคะวันนี้เยนิดก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆเต็มป่าเลยนะคะเห็ดเต็มป่าเลยนะคะพี่น้อง ป่าไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นนะคะ ว่าป่าไหนนะคะ เต็มไปหมดเลย ก็จะออกเป็นกลุ่มๆอย่างนี้นะคะถ้าออกก็ อันนี้คือเป็นป่าที่ว่ามัน มันแห้งๆนะคะแต่ถ้าเป็นป่าที่ว่าเป็นรกๆหน่อยมันก็จะออกเป็น เป็นทีละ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 ดอกละดอกนะคะเพื่อนแต่อันนี้คือ มัน เป็นป่าที่ว่ามันแห้งๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อน ทีนี้ก็จะให้ดูป่านะเฉลยนะคะเพื่อนๆนะ ใครที่ เคยมาเก็บเห็ดตรงนี้ป่านี้นะคะก็จะรู้ว่าเป็นป่าที่ไหนนะคะ ก็เป็นป่าที่ไหนนะคะ ทีนี้ก็จะให้ดูนะคะ บางคนเขาก็จะจำป่าได้เนาะ ไม่ใกล้ไม่ไกลติดถนนนะคะ ตอนนี้ก็ รถก็มารับแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะกลับบ้านกันนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก เดี๋ยวนี้จะเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆรถมาแล้วนะคะจะรีบเก็บก่อนนะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ สวยมากๆเลย ตะมุตะมินะคะ รถมาแล้วได้ยินเสียงรถไหมคะ อ่ะเดี๋ยวนี้จะจะเก็บเห็ดก่อนนะ รถมาแล้วนะคะเพื่อน ไม่ทันแล้วนะคะ ต้องต้องรีบๆนะ รถมาจอดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ดอกนี้งามมากเลยสวยมากเลย พรุ่งนี้ก็บานหมดแล้วนะคะเห็ดเนี่ย ถ้าวันนี้มันเป็นอย่างนี้ก็คือพรุ่งนี้มันก็จะบานนะคะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เย็นนี้ก็คงจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่มีที่ใส่แล้วนะคะเห็ด เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแต่ละคนได้เยอะมากน้อยกันแค่ไหนนะคะ ดูนะคะผลงานของพวกเราวันนี้นะคะเพื่อนๆเห็ดนะคะ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะเต็มเลย
เหนื่อยมากๆค่ะหลงทาง
ดอกนี้ ก็พี่แดงเรียกนิดนึงก็เลยกลับไปหาพี่แดงความจริงต้องบอกเดินหน้าตลอด
อืมเดินหน้าเดินหน้า
แต่แต่ว่าไม่พี่แดงพาถอยหลังไงนี่ก็เลยถอยหลังที่นี่ออกมาเจอถนนไง เฮ้ยเหนื่อยค่ะเพื่อนๆอีกสองถุงนะคะยันนี้ก็ได้สี่ถุงนะคะเพื่อนๆนี่ของ อีตอแล้วไทย ยี่ห้อรถด้วย
หลายป่านนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกิน